ปัวนาปันปัวนาแดงนี่คิวทองน้ำเงินนี่แสนเก่งเลยว่าเจ้าซันโต๊สนะเอาไปดูกรรมการจากคะแนนใบที่หนึ่ง ไปไหนครับผมดูแล้วเสมอโอกาสเสมอมีสูงนะ ใบที่สองครับ ใบที่สามไปไกลดูไปไหนครับโอกาสเสมอมีสูงอ๋อไปหนึ่งแสนครับ ไปคิวทองนะ รับอาชีพไปหนึ่งแสนบาทครับ นี่ครับพี่นุ้ยพี่นุ้ยครับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองนะเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันหน่อยครับไปดูหลังเกมไป ไปรับอาชีพก่อนพี่นุ้ยไป อ๋อโอเคครับนี่ครับโอเคครับนี่ทีมงานทีมงาน ไปรับอาชีพก่อน
ทำพี่นุ้ยเสียวแล้วบอกให้คิวทองวันนี้ทำพี่นุ้ยเสียวแล้ว
พี่นุ้ยไปรับอาชีพก่อนดิ
แต่
เดี๋ยวไปคุยหลัง เดี๋ยวไปคุยหลังเกมกันหน่อย <laughs> โอ้โห น่าเสียดาย
เป็นไงน้องชายวันนี้
เดี๋ยวยกห้ามันยังไง
เสียดายครับแต่ผมว่าผมก็ไม่แพ้นะครับ
เออ ถ้ายกห้าจังหวะเราไปพลาดพลาดจังหวะพลาดคือว่ามันเขา
ไม่
ไม่
ไม่รู้เหมือนกันว่าผมโดนศอกแล้วว่าแต่ว่าผมไม่แพ้อะ
อืม
คือถ้าไม่เอาจริงถ้าไม่มีแผลนี่ก็คือน่าจะไม่มีใครว่าอะไรได้เลยนะ
ครับ
ไปล้มนิดเดียวไปล้มนิดเดียวแต่ว่าราคามันเออล้มล้มนิดเดียวนี่ล้มดอกนั้นมันก็เลยอย่างว่านะมันก็
กาก็ก็นั่นนั่นอยู่แล้วด้วยนะ
อาการมวยมันคือมันมันมวยชิงดำอ่ะ
น่าจะหลายเข็ม
หาตัวชนะจะพอดี
เจ็ดเข็มน่าจะได้
โอ้ช่วยอัดเงินอัดแสบไปกี่เท่าไหร่ได้
เยอะครับ
ผมว่าสองแสนถึงไหม
น่าจะได้ครับประมาณแสน
น่าจะได้นะ
แสนสองแสน
นี่เอาเอาเงือแตกตรงหกคิ้วนี่ใช่ไหมอ๋อ
หน้าผากหน้าผาก
แตกตรงหน้าผากนิดนึงอ้าวมีอะไรคุยกับ
ถ้ามีถ้าไม่มีแผลแตกก็ผ่านอยู่แล้วล่ะ
ขอโทษแฟนมวยหน่อยแหม่ก็เต็มที่แล้ววันนี้
ก็วันนี้ ไม่ได้ต่อยมาสี่ห้าเดือนต่อยได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคครับแต่ผมคิดว่าผมไม่แพ้นะครับ
อ่าฮะ
ครับก็มีโอกาสขอแก้มือครับ
โอ้
น้ำหนักเท่าไหร่น้องชาย
น้ำหนักนี้นะครับขอ
น้ำหนักนี้นะ
ขอแก้มือกับน้องเขาหน่อยครับ
โอเคมีโอกาสแก้มือมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่สิทธิ์ปากพนังให้เลย
ครับนี่
แก้มือก็ยังน่าดูนะคู่นี้
โอเคครับผมโอเคขอบคุณมากน้องชายครับสู้ๆนะครับครับ
ครับ
ดีแล้วดีไปไปจงจังหวะหนีบเชือกมันออกไม่ได้ครับพอดีเขาหนีบเชือกติดพอดีก็ แต่ผมพอใจครับเพราะว่า
ถ้าไม่ล้มดอกนั้น
มวยยังดูไม่ <laughs> สามกับสี่มันแพ้เราเยอะ
เออ
ไม่แพ้เราไม่แพ้ผมดูยกห้ามันเสียการนิดหน่อยแล้วว่าเพราะมันแตกแล้วมันก็ไปติดเชือกมันหนีบเชือกไว้อะมันการก็ไม่ไม่แง้มไม่เตือนเลย
พอล้มดอกนั้น ใช่ อ่า ก็เลยล้ม
มันเลยเสียจังหวะแต่ถ้าสามกับสี่โอ้ยกสี่ได้เยอะกว่ายกห้า
เสียดาย
น้องน้องก็มีอาชีพเท่าไหร่พี่
มีอาชีพห้าหมื่นครับแต่ว่าแต่งตัวได้นิดหน่อยครับ
น่าน่าน่าจะได้มากกว่านะถ้าชนะมา
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
แต่ว่าผมก็โอเคเพราะว่าเด็กหยุดไปสี่ห้าเดือนถ้าต่อยขนาดนี้ก็คงไม่มีใครว่าครับเดี๋ยวแก้มือกันได้ครับแก้มือเลยไม่กลัว
อืมโชคดี โอเค
พี่ได้แก้มือไง
ฮะ
น้ำหนักนี้นะ
ให้เขาเลือกดินี่เขาเลือกนะผมไม่ได้เลือก
อ๋อโอเคโอเค
เขาขอร้อยแปดผมก็ต่อร้อยแปดให้
โอเค
ให้เขาเลือกเลย
อ่ะขอบคุณมากพี่เก่งขอบคุณมากครับ
แต่ว่าชกกันสนุกก็ดีใจครับเราพลังใหม่จัดมวยไม่หยุดครับขอบคุณมากครับ
อ่ะฝากติดตามฝากติดตามด้วย ฝากติดตามครับผมสวัสดีครับพี่เก่งครับอ่ะ
ไปหน่อยไหม
เอานี่ครับทีมงานนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอ่ะ
คิวทอง คิวทองเมื่อสักครู่นี้โอ้โหไม่ทำให้ลูกพี่ผิดหวังเลยนะลูกพี่
เป็นไงบ้าง
โอ้ขึ้นล็อกมาเมื่อสักครู่นี้รับเงินฉีดมาทั้งหมดแสน
แสนแสนกว่าครับ
แสนกว่าโอ้ โห
happy ending happy ending เลยนะ
เคยเคยเคยได้เยอะกว่าขนาดนี้ไหม
ไม่เคยไฟแรก
เคยได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ก็ได้สูงสุดก็ไฟนี้ครับ
ไฟนี้คือแสนหนึ่งนะ
มันถูกโฉลกอ่ะคนมัน
สูงสุดอะ
โอ้เอาละครับอ่ะก่อนก่อนก่อนที่จะได้รับเงินแสนหนึ่งเนี่ย
จะได้อ่ะ คนมันวาสนา
ยกสี่ไม่บัวเขากินกันนะ
น้องเขามีความฮึดพยายามจริงๆเลยนะ ปล่อยตัวยกห้าเนี่ยเป็นรองประมาณเจ็ดหนึ่งนะ
ครับ
ตอนนั้นรู้ใช่ไหม
ครับ
แล้วรู้ใช่ไหมว่ามีเงินอัดฉีดแสนหนึ่ง
ใช่ครับ
ตอนนั้นคิดถึงใครเป็นพิเศษไหม
ก็คิดถึงเงินแสนนะครับก็ตัด
โอ้โห
เฮ้ย
ลูกลูกพี่สั่งว่าไงตอนนั้น
โอ้นึกว่านึกว่าคิดถึงแม่มัน
ยก
คิดถึง
ปัญญา
ห้านี่เริ่มมาเนี่ย
เงินแสนเลยนะ
ปัญญาปัญญาเอาอย่างเงี้ย
ไม่ผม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 ตัดสินใจเดินแล้วไม่
ปัญญาเอาละ
เอางี้
ไม่
ตัดสินใจเดินเข้าไปเลย
ดีกว่า รอเดี๋ยวก่อน ยกสี่เราไปมั่วเขาใช่ไหม
ฮะ
ครับ
ใช่
ตอนนั้นเรารู้สึกกันเหมือนเราจะยอมไหมนะ
ครับ
โอ้โห
พอออกพอหมดยกสี่พอขึ้นยกห้าในโรราคามันก็ตื้นมานิดนึงพี่นุ้ยสั่งว่าไงอะทีมงาน
ไอเดินเดินอัดอย่างเดียว
เดินอ่านเดียว
คือยังไงก็แพ้อยู่แล้วถ้าไม่เดินนี่คือโอกาสแพ้หนักกว่าเดิม
เดินอัด เดินอัดแข้งขวา
แล้วก็ทำได้
ไม่ต้นยกเนี่ยเราลุยแบบชิบหายไปป่วงเลยนะ
ทำได้
ตอนนั้นเนี่ยเขาทั้งแตกทั้งล้มทั้งอะไรแล้วแล้วทำไมถึงตัดสินใจ ออกออกมาถอยเออ
ก็พี่เลี้ยงบอกให้พอแล้ว
พอแล้วคิดว่า
อ๋อตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นมั่นใจว่าเราชนะแน่นอน
มั่นใจเพราะว่าเขาเขาแตะแล้ว
ลูกนั้นน่ะน่านะ
อ่า
แล้วก็ล้ม
เขาเขาได้ได้ลูกล้ม
อ๋ออุ้ยทำสำเร็จแล้วนะ
ใช่
ได้ลูกล้มตรงนั้นแล้วก็ชนะเลย
เคยได้แชมป์อะไรบ้างไหมเนี่ย
แชมป์ประเทศไทยรุ่นร้อยห้าปอนด์แล้วก็แชมป์อ้อมน้อยรุ่นร้อยห้าปอนด์ครับ
โอ้สองสองเส้นแล้ว
นี่แหละ นี่อะตัวพลิก
เราคิดว่าจะไปลุยเส้นสามไหม
ก็
เส้นสามวางเป้าไหม
ดูมีครับดูดูไปก่อนครับ
ร้อยร้อยเท่าไหร่
น่าจะไม่ร้อยแปดก็ร้อยสิบสอง
ร้อยแปด
ร้อยห้าทำไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้นะ
อ๋อ
รอเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะขอแก้มือน้ำหนักเดินนะพี่พี่อ้าวว่าไง
ฮะ เออโอเค
ว่าไง
ได้
ได้นะ
เออได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เออเพราะว่าเขายังคาใจพี่นุ้ยเขาคาใจเขาก็คาใจแน่นอนเพราะว่ามวยแพ้เบียดนะ เอาละคุยกับพี่นุ้ยหน่อย
อ่ะอายุอายุเท่าไหร่แล้วถามน้องอายุเท่าไหร่แล้วอายุ
อะไรเอา
สิบหกครับ
จังหวัดไหนฮะน้อง
ยโสธร
โอ้อายุน้อยด้วย
เงินแสน
เอา
โอ้
เอาไปทำอะไรน้องชายเงินแสนที่ได้มาเอาไปทำอะไร
เออ ทำอะไรไป
ซื้อวัว
ให้แม่อะไร
เอาให้แม่เนาะ
ซื้อวัว ซื้อวัวสามตัว
อ๋อ เอาฝากฝากพี่น้องชาวเมืองบั้งไฟยโสธรหน่อยเอาทำสำเร็จแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากก็ทำสำเร็จแล้วครับ
เอาเขา
เอาชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไฟนี้เป็นไฟที่เจ็ดนะครับ
นุ้ย
โอ้ยไฟที่เจ็ดแล้ว
ไฟเจ็ดแล้วเหรอไม่เคยแพ้ใครเหรอ
ต้องไปขอเสื้อสามารถกับพี่สิงห์นะ
โอ้โหเหลือเชื่อนะ
เอาขอบคุณครับ
เอาละครับเอาเอาขอบคุณใครบ้างขอบคุณใครบ้างอ่ะ
เอ๊ะไม่ใช่
อ่ะ ขอบคุณใครบ้างเอาบอกได้เลยฮะ
ขอบคุณเสียนุ้ยศรีมุมเมืองแล้วก็
อ่า
เสียสารรังสิต
อ่า
อ่าพี่สาร
เสียหลวง
เสียหลวงผู้บะหมี่เกี๊ยว
อ่า
โอ้โหย
รังสิต
เสียศักดิ์รังสิต
ครบเซตเลยนี่
อ่า
แล้วก็พี่ขวัญเพชรครับ
หว่า
เอาแล้วพี่พี่พรนครปฐมเมื่อสักครู่นี้อัดฉีดเป็นแสนอ่าขอบคุณเขาหน่อยเอาขอบคุณ
อ่าใช่
อ่
เขาหน่อย
ไม่ใช่ขอบคุณพี่พี่
า
พี่พร
พร
พี่พรเนี่ยนะเอาล่ะครับพี่พร
นครปฐม
อ่าพี่นุ้ยหน่อยพี่นุ้ยหน่อย
นครปฐม พี่นุ้ยครับเป็นไงบ้างพี่
ครับ ครับ โอ้ก็เหนื่อยครับ
ครับ
เชียร์เหนื่อยจะเป็นลม
โอ้โห พี่นุ้ยมันบีบหัวใจยังไงอะพี่
มวย ปกติมันบีบหัวใจปกติต่อยแล้วไม่ค่อยได้เป็นรองหมดสี่ยก ไม่ค่อยมีหนเนี่ยที่เป็นรองเพราะว่าความเก่าก็เก่าจริง
อืมอืมอืมครับผม
ต้องยอมรับว่า เพชรสาธิตก็เก่าจริง
ครับ
อืม
ครับเขาตั้งของเราไปมั่วเยอะไปหน่อย
ครับ
เด็กนะนะอย่างว่านะก็อยากจะทำเขาเวลาโดนก็อยากจะทำพอทำไม่ได้ก็ออกมั่วไปเลย
ครับ เออ ครับ
อืม
ครับดียกห้า
เห็นเห็นเห็นน้องบอกว่ายกขึ้นยกห้าพี่สั่งลุย
ต้องสั่งต้องลุยแล้วบอกอัดฝาเยอะๆโยกแล้วอัดฝาอัดฝาเยอะตีฝาเตะสองทีเขาก็ยุบแล้วแล้วก็ยุบเห็นเห็นยุบจริง
เออ โอ้ ครับ อืมคิดว่าทำคิดว่ากลับมาได้ใช่ไหม
โอ
ๆได้ครับผมได้ได้
เออ
โอกาสแก้มือมีแน่นอนรองออส
เพราะเด็ก
เออเออเออ
อ่ะ
อาจจะ
เออ
อ่ะพี่นุ้ยฝากอะไรถึงติดตามค่ายมวยแล้วก็เด็กในค่ายหน่อย
ต่อน้ำหนักนิดนึง ก็
ครับ
ก็อยากให้เด็กในค่ายขยันซ้อม
ครับ
มีระเบียบวินัย และเงินอัดฉีดไม่ต้องกลัวก็มีอยู่แล้วขั้นต้นก็คือสองหมื่นต่อยทุกไฟทุกตัว
ครับ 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 ครับครับ
ครับ
ก็บอก
ผม
ผม
ชนะ สมมติว่าชนะกรุงเทพสิบครั้ง
เออ
ครับ
ก็มีทองให้เส้นหนึ่ง
อ๋อ
ทุกคนเลยนะครับที่
เออ
นี่นี่แสดง
ค่าย
แสดง
ว่า
นี่ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เพราะต่อยชนะกรุงเทพที่สี่ครั้งที่สี่
ว่าได้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เหลืออีกสามเหลืออีกสาม
ชนะต่างวันด้วยครับผมครับผมเอาแล้วฝากให้มวยหน่อยพี่นุ้ย
เหลืออีกสามครับเหลืออีกสาม ครับผมโอเค ครับก็ฝากกำลังใจ เอฟ ซี นุ้ยสี่เมืองด้วยนะครับ
ครับ
ช่วยเชียร์กันต่อๆไปอย่าทิ้งกันแล้วกัน
อ่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
าเอาละครับผมนี่นี่ฮะ
อ่าเดี๋ยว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 คุยกับเทรนเนอร์หน่อยผู้อยู่เบื้องหลังเป็นไงบ้างวันนี้
ครับผม
ทุกครั้งที่เวลามาอยู่ที่มุมเนี่ยพอเราเด็กในค่ายชนะมันมีความ happy ไหม
happy มากครับ
ดีใจ
ดีใจมากครับ
นี่เหมือนยังวันนี้คิวทองวันนี้ happy นะเอาฝากฝากเชียร์กันหน่อยฝากติดตามกันหน่อย
ฝากติดตามผลงานของผมด้วยครับฝากติดตามผลงานของนุ้ยสี่มุมเมืองด้วยนะครับ
เออโอ โอเคครับผมนี่ครับบรรยากาศหลังเกม เอาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ